สวัสดีมิตรรักเพื่อนๆทางด้านเฟซทางด้านไลน์กราบสวัสดีทางด้านเพื่อนๆทางด้าน เราซ่อมได้เลยนะครับ วันนี้ช่างตัดผมพาเพื่อนมาลุยในเรื่องของ เครื่องซักผ้านะครับซัมซุงอาการ เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ดูสายก่อน
ครับเพื่อนครับก็เปิดด้านหลังออกนะครับวันนี้ผมจะมาดูสายนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับสายขาดหรือเปล่านะครับ หรือมีอะไรแทะเล็มให้มันหลุดหรือว่ามีอะไรที่ เป็นข้อสังเกตว่า
สายดีอยู่
ไฟมันไม่เข้าเครื่องนะครับ เพราะว่าเสียบปลั๊กแล้วมันก็เงียบนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ครับก็เลยต้องมาเทสดูด้านหลังครับว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังหรือเปล่านะครับ มีสายขาดสายหลุด สายพับหรือเปล่านะครับ ก็รื้อดูนะครับ
มีขี้หนูอยู่นะเนี่ย นี่แน่ หลังดี ข้างหลังไม่มีอะไร
ฮะ
ข้างหลังดีอยู่
เออเป็นเพราะอะไรอยู่ๆก็ไม่ติดเลย
ที่ปุ่ม ก็ต้องถอดดู
ครับเพื่อนๆครับตอนแรกว่าจะถอดด้านหลังนะครับทีนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วครับมาถอดตรงนี้ดูก่อนนะครับ เผื่อจะเห็นอะไรข้างในนะครับ ผมถอดน็อตออก4ตัวนะครับ แล้วก็เปิดดูข้างในนะครับ ว่าข้างในยังดีอยู่หรือเปล่านะครับ ก็เปิดงัดออกมานะครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะครับ โดนหนูแทะสักขาดกระจุยหมดเลยนะครับ นี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำให้เครื่องซักผ้า ไม่ติดนะครับ อาการนี้ไม่ยากนะครับเพราะสายขาดเฉยๆนะครับ นี้เป็นการ ต่อสายเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับ รอยหนูแทะขาดตรงไหนเราก็ไล่เทสสายนะครับ แล้วก็ ไล่บักกีทีละเส้นนะครับ ทีละสีสีเดิมนะครับ เราไปหาสายไฟมาเพิ่ม แล้วก็บักกีเข้าไปนะครับ แค่นี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เคสนี้น่าจะง่ายนะครับ เพราะว่าอาการเสียคือหนูกัดสายขาดเท่านั้นเองนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนสาย เอาสายมาต่อนะครับ บักกีแล้วก็ใช้ท่อหดนะครับ เดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
ตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้ก็เกือบขาด นะ ตรงนี้ครับ หนูกัดสายขาด หนูกัดสายขาด
สายขาดเหรอ
ขาดเยอะๆเลยอ่ะนี่
หนูกัดเหรอ
นี่ แล้วก็นี่
อืม
แล้วก็นี่
โอ้โหหนูเข้าไปกัดเหรอ
นี่ไง
โอ้
เละเทะหมดเลยนะเนี่ย
จังเลย
อันนี้ต้อง
โอ้
นี้ต่อยากว่ามันจะ สายสั้นแต่นี่พอได้ นี่ไงเรามันเทะนะ
อืม
ขาดไปเยอะเลย4เส้น
ใช่
3นี่1 4อันนี้อีก นี่ต้องพันใหม่หมดเลย เพราะว่าหนูมันเข้าได้มันกัด
อืม
เละหมดเลย
ครับเพื่อนๆครับก็ใส่ท่อหดนะครับแล้วก็ลนไฟเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็มาเทสกันดูว่ามันจะติดหรือเปล่า
โอเคนะ
ครับเพื่อนๆครับหลังจากที่ผมซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับนี่ครับ กดปุ่มอะไรก็ขึ้นหมดนะครับเครื่องทำงานปกติครับก็โอเคใช้ได้นะครับ
ครับผมเรียบร้อยครับผม
ครับเพื่อนครับตัวนั้นซัมซุงนะครับตัวนี้เป็น เครื่องซักผ้าถังเดียวนะครับ อาการนะครับตัวนี้ก็เป็นอาการของหนูกัดสายขาดนะครับซึ่งเราก็ทำการ ครับบักกี้แล้วก็พันสายไฟเรียบร้อยนะครับก็ปิดงานได้นะครับผม
โอเคป่ะ หนูมันหลายอยู่ได้กินหนูหลายมัน
อืม กด
เป็นไรอ่ะ กดไม่ลง
กดไม่ลง
แล้วหมุนปกติไหม
มันปกติอยู่แต่ก็สายก็ขาดขาดนิด
เนอะ อ๋อ สายทำไหมล่ะสายทำด้วยป่ะหรือว่าไง
ๆก็ทำไปเลยถ้ามันดูแล้วกัน
ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับ กำลังใจทุกเสียงทุกสายสำหรับกำลังใจทุกท่านนะครับปิดท้ายด้วยพัดลมคอยาวนะครับ16 นิ้วที่เขาให้ไปซ่อมอีก1ตัวนะคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ลาไปแล้วจุงกาสวัสดีครับ